กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หรือว่า CIB นะครับได้มีการเปิดปฏิบัติการ CIB Game On หรือระบบสยบจีนดำล่าผู้ต้องหาหมายแดง พร้อมขบวนการทำบัตรประชาชนเถื่อนครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนี่นะครับนำโดยท่านพลตำรวจเอกธัชชัย ปิตนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงผลปฏิบัติการ หรือระบบสยบจีนดำล่าผู้ต้องหาหมายแดง พร้อมขบวนการทำบัตรประชาชนเถื่อน เดี๋ยวรอติดตามในรายละเอียดนะครับว่าเขามีวิธีการนะครับในการทำบัตรประชาชนเถื่อนอย่างไรนั่นเองครับ สืบเนื่องจากช่วงปลายปี 2566 ปี 66 ที่ผ่านมานะครับมีผู้เสียหายชาวจีนเข้ามาร้องทุกข์กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามหรือว่ากองปราบเพื่อที่จะร้องขอความเป็นธรรมหลังจากถูกตำรวจเข้ามารีดทรัพย์จำนวนมากถึง 5 ล้านบาทแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีอย่างที่บอก โดยเรื่องนี้เกิดจากผู้เสียหายได้เข้าไปติดต่อทำบัตรประชาชนผ่าน Facebook คนจีนซึ่งมีการโพสต์ประกาศอ้างว่าสามารถทำเอกสารคนไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายจนผู้เสียหายรายนี้หลงเชื่อนะครับจากนั้นมีการนัดหมายไปทำบัตรประชาชนที่เทศบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่ทางภาคอีสานแล้วก็มีการถ่ายรูปมีการสแกนลายนิ้วมือแต่ไม่มีการกรอกเอกสารใดๆหลังจากได้บัตรประชาชนมาผู้เสียหายได้จ่ายเงินให้กับบุคคลคนหนึ่งชื่อว่านายลีจำนวนมากถึง 1,100,000 บาทเลยทีเดียวครับ เนี่ยครับสำหรับขบวนการดังกล่าวผู้เสียหายพอติดต่อผ่านทาง Facebook ของคนจีนนั่นก็คือชื่อว่านายลีอย่างที่บอกกันไปพอทำบัตรประชาชนนะครับที่เขตพื้นที่ภาคอีสานทำบัตรให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องจ่ายเงินกว่าล้านบาทนั่นเองครับต่อมาผู้เสียหายได้ติดต่อขอให้นายลีช่วยทำหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตนะครับซึ่งมีการนัดหมายไปเจอกันที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครจากนั้นได้มีตำรวจตม.3 นายเข้ามาขอตรวจค้นผู้เสียหายซึ่งพบว่ามีเอกสารปลอมเจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวไปสถานที่ราชการแห่งหนึ่งซึ่งก็อาจช่วงที่คุมตัวไปเนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะนะครับจะไปดำเนินคดีนะครับตามขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมายหรือไม่อย่างไรแต่ปรากฏว่านะครับทางตำรวจตม.3 นายดังกล่าวมีการรีดไถเงินจำนวน 5 ล้านบาทแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีทีนี้ผู้เสียหายเขามีการต่อรองนะครับจากจำนวน 5 ล้านต่อรองมาเหลือ 2 ล้านบาทแล้วก็มีการโอนเงินสกุล USDT ก็คือเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซี หลังจากนั้นถูกปล่อยตัว ซึ่งเงินดังกล่าวนะครับถูกโอนต่อไปเป็นทอดๆไปจบอยู่ที่บริษัทนอมินีแห่งหนึ่ง ตรวจสอบพบว่ามีการรับฟอกเงินให้กับเมียวดีและปอยเปตก็คือทั้งฝั่งเมียนมาแล้วก็ฝั่งของกัมพูชาหลายล้านบาทนะครับ โดยคดีนี้ผู้ต้องหามีการทำกันเป็นขบวนการและแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนก็มีทั้งพลเรือนก็คือประชาชนแล้วก็ที่น่าตกใจก็คือมีทั้งตำรวจและเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเอี่ยวกับขบวนการดังกล่าวด้วยนั่นเองครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานนำกำลังเข้าตรวจค้น 11 จุดในพื้นที่ 7 จังหวัดทั่วประเทศโดยเป็นการตรวจค้นจับกุมบุคคล 24 รายและ 2 บริษัทเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ 6 รายสามารถจับกุมได้ 2 รายอีก 4 รายนะครับถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำขณะที่อีก 18 รายเป็นการเชิญตัวมาเพื่อซักถามขยายผลและดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดหลังจากนี้ต่อไปครับ
ได้มีการฉ้อโกงเงินจากประเทศจีนมามากกว่า 14,000 ล้านบาท มีผู้เสียหายในประเทศจีนมากกว่า 3,000 คนนะครับ ซึ่งคนร้ายนี้ได้มาที่เมืองไทยแล้วเข้ามาสู่กระบวนการปลอมแปลงบัตรประชาชนคนไทย รวมทั้งบัตรประชาชนคนไทยและสัญชาตินะครับ หรือที่เรียกว่าบัตรหัวศูนย์นะครับผมจะขออนุญาตให้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้เป็นผู้แถลงกันในรายละเอียดนะครับ ขอเชิญครับ
ครับก็ตามนโยบายของทางรัฐบาลและก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นให้เรา ช่วยกันดูในเรื่องของจีนเทาหรือคนที่ไม่ดีนะครับที่มาจากประเทศจีน ซึ่งเป็นคนส่วนน้อยนะครับ ก็ ทางสอบสวนกลางนะครับก็ได้ปฏิบัติตามนโยบายโดยเคร่งครัดนะครับ ก็พยายามไปดูคนที่ไม่ดีเข้ามาในเมืองไทยนะครับ แล้วก็มีการขยายผล ในส่วนที่เกี่ยวข้องหลาย ๆ ส่วนนะครับ ก็ในรายละเอียดจะขออนุญาตให้ทางกองบังคับการปราบปรามเป็นผู้อธิบายครับ
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ อย่างที่ท่าน ผู้บัญชาการสอบสวนกลางได้นำเรียนไปเบื้องต้นนะครับก็ผมก็ขออนุญาต ลำดับเรื่องราวนะครับยาวๆสักนิดหนึ่งนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เคสนี้นะครับก็สืบเนื่องจากช่วง ปลายปี 2566 นะครับก็มีผู้เสียหายเป็นชาวจีน มาพบ กองปราบนะครับกองกับ3กองปราบเพื่อขอความเป็นธรรม กรณีที่ผู้เสียหายเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรีดทรัพย์จะเป็นเงินจำนวน5ล้านบาทเพื่อ แลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีนะครับ เราก็ไปขยายผลว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะครับก็เกิดขึ้น เนื่องจากช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2565 ผู้เสียหายเนี่ยก็ไป เข้าไปกลุ่ม Facebook ของคนจีนนะ ใน Facebook เนี่ยก็ประกาศนะครับว่าสามารถจัดทำบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเอกสารอื่นๆนะ ของคนไทยเนี่ยสามารถทำให้คนจีนได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับคิดค่าดำเนินการ1 ล้านบาท ผู้เสียหายเนี่ยก็คิดว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยน่าจะทำได้จริงนะผู้เสียหายก็ติดต่อเข้าไปพูดคุยแล้วก็ตกลงที่จะทำบัตรประชาชนนะ